ทำบุญใส่บาตรก่อนจ้า วันนี้มีเวลาเนาะ วันไหนบ่มีเวลาเราเห็นคนอื่นทำเราก็ร่วมโมทนาบุญก็ได้บุญแล้วค่ะ ตั้งจิตตั้งใจจ้า บุญเล็กบุญน้อยก็คือบุญสะสมบุญไว้เหมือนน้ำครึ่งแก้วค่อยๆเติมเต็ม ถึงเวลาบุญนั่นก็จะหนุนนำเราจริงๆค่ะ อันนี้ท้องสุขเห็นมากับตัวเราแล้วเนาะ อันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง
มาลองจิ้มน้ำจิ้มไม่ได้อะ
อาสาวะขยาวหังโหตุ ข้าข้าพเจ้าขาวดั่งดอกบัว ยกเหนือหัวบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอานในอนาคตการใกล้นี้เถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอ่ย สาธุ อธิษฐานอีกได้เช่นกันค่ะ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง หายโรคภัยไข้เจ็บอายุยืน ขอบุญไพศาลแผ่ไพศาลไปถึงครอบครัวของข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุข มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสาธุลูกที่ทำงานก็ให้ขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ขอให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ส่วนลูกที่เรียนก็ขอให้เพิ่นเรียนสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่เพิ่นเรียน
แม่ลองเรียนหน่อยสิ
ส่วนน้องภูเขา <laughs> น้องภูเขาก็ขอให้เรียนเก่งๆ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนดีของแม่จ๋า เป็นคนดีของครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของครอบครัวและของสังคมต่อไปจ้า แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่มาร่วมโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ พอท้องสุขตั้งใจทำ ถึงจะเป็นการใส่บาตรเราก็ตั้งใจทำ อยากให้ทุกคนได้บุญนำกันนะคะ สะสมบุญไปด้วยกัน ข้าพเจ้าก็จะขออุทิศจ้า อุทิศให้บรรพบุรุษ เราต้องอุทิศให้บรรพบุรุษ เพราะว่าเพิ่นให้ชีวิตให้เราได้มามีชีวิต ได้กำเนิดเป็นตัวเราเนาะ อุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น ครูบาอาจารย์ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องน้องพี่ เทวดาประจำตัวเรา เทวดาประจำบ้านเรือน เจ้าที่เจ้าทาง อินพรหมยมเทพ ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ที่เพิ่นรับรู้ได้ก็มาร่วมบุญร่วมโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ ถ้าพวกท่านมีความทุกข์ก็พ้นจากทุกข์ พวกท่านมีความสุขก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะเป็นรอหลวงปู่มาก็จะใส่บาตรต่อจ้า
สาธุอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุอายุวันโนสุขังภะลัง
ใส่บาตรหยาดน้ำพร้อมค่ะ มีเวลาก็ทำเนาะ บ่มีเวลาก็บ่เป็นหยังค่ะ สาธุบุญนำกัน สาธุเด้อ แม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยานบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้น ให้เพิ่นมาร่วมโมทนาและรับส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้สำเร็จแล้วเด้อค่ะ บุญสำเร็จขอทุกคนมีความสุขความเจริญ สมหวังสมปรารถนาจ้า